บายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ มื้อนี้สาวสุกาจะนำต้นกล้วยที่เฮาไปขุดเอามาแต่เฮือนป้าแล้วก็ขอนำเพื่อนบ้านมื้อนั้นเนาะเฮากะสิเอาลงไปปลูกอยู่คูสระเฮาเลยพี่น้องนี่ประมาณนี้เลย สาวสุกอันเก็บใส่โลเฮาไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะบัดนี้เฮากะสิซุกลงไปปลูกอยู่พุ่นแหละ ไปซุกลงไปเลย มีเก้าต้นพี่น้อง ต้นกล้วยเฮาเนาะเก้าต้น ทางลงกะประมาณนี้เลยพี่น้องเฮาอันให้เขาเจ้าถมให้แล้วกะซุกลงสบายเนาะไปสบายอยู่ได้เดี๋ยวนี้นะ อันนี้ก็ต้นมะเพ็ด ต้นอะโวคาโดแม่นบ่น้องน้อยนี่
อืม
อะโวคาโด ต้นมะเขือพี่น้อง แม่ว่าเพิ่นลงมาปลูกใส่เนาะโอ้ต้นมะแตงต้นมะสาลี่ก็เป็นแล้วได้นี่พี่น้องนี่ งามขนาดเลยนี่เนาะแม่เพิ่นเอาอันพุ่นขี้งัวใส่ขี้หมูขี้งัว อันนี้ก็เป็นพุ่มต้นอันผักนางตู้กับอันโหระพาบ่เนาะโอ้โหโหระพาพี่น้อง โหระพาทั้งเบิดเลย อันนี้ก็โหระพาเนาะคล้ายกันแห้งผักอีตู่กับโหระพาพี่ผักนางตู้อยู่พี่ผักนางตู้ที่เฮาเอามาแต่เฮือนป้าเพิ่นนั่นแหละลกมามื้อนั้นแหละเนาะอันนี้ก็ผักนอกแม่เพิ่นลงมือปลูกแล้ว อันต้นกล้วยแล้วเฮาหากระปลูกเนาะโอ้คูบัวหิมะซุเพิ่นก็งามแล้วได้พี่น้องกำลังงามเนาะพี่น้องต้นมังฮงเกือบเหยียบ <laughs> อันบ่อนนี้ก็หากระปลูกปีกายนี่หน่อกล้วยนี่บ่หากระปลูกเนาะกำลังเป็นหน่อน้อยอยู่อุ้ยอย่า
ต้นมะฮุ่งเริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง เขาจะมาเสียหญ้าออกเนาะจักหน่อย
ผักคะเกือบเหยียบพี่น้องผักคะก็กำลังงามเลยนี่ ผักสะอมเช็คเหยียบผักคะอันเนี้ย
เราเหยียบต้นมะฮุ่งนะคะเซ็ตเซ็ตเซ็ตต้นมะฮุ่ง
นี่ เป็นบ่เผือกมีบ่น้องแถวนี้สุดเท่านี้บ่
มีจนฮอดสุดผู้
บ่ว่าได้จะเอาไปได้บัดนี้
ได้อยู่ดอก
ต้นมะฮุ่งคะแนนบ่เห็น
ข้างๆกอกล้วย ระวังนะคะ
ยังอีกบ่ฮะ
ผู้สุดผู้
เอาปลูกแถวนี้แหละเดี๋ยวบ่มีต้นกล้วยแถวนี้ มีต้นเดียวนี่เนาะ ปลูกแซมๆใช่เลยพี่น้องเลย ปลูกหม่องนี้เลยนี่
ผู้ใช้ทางกลาง
ตรงกลาง
กลางไปโลด
ตอนนี้ก็เป็นแดดยามเช้าพี่น้อง 7 โมงเนาะหากับ7 โมง มันสิกลางคู่คนเนาะ แคมๆมานี่ มื้อเช้านี่ฝนตกพี่น้องบ่แม่นมื้อเช้าเมื่อคืนนี่เนาะฝนตกเนาะ ดินก็อ่อน ตัวใหญ่ๆนี่นะพี่น้อง อันนี้เราจะเอาลงปลูกตรงนี้นะคะ พอดีแล้ว ต้นกล้วยนี่ปลูกง่ายอยู่พี่น้องเอ้ยเกิดมันติดง่ายเนาะปลูกนะ
กองมันจึงไข่หกเนาะ
ก่อหัวจิงไข่เฮาก็ยังบ่มาตัดเนาะ หก
เอาเกี่ยวมาเกาะออก
มองนี้เลยเนาะ แถวนี้ก็มีอยู่ เดี๋ยวปลูกหม่องนี้ก่อนหัวนี่ก่อนนี่ หม่องนี้บ่มี
ก็หาตัดไปป่งอีละหญ้า
เนาะป่งไว้ ฝนตกมาแห้งป่งไว้แหละพี่น้อง
หน่อไม้เฮาเนาะนี่ออกแล้ว
ออกบ่ออกหน่อบ่
เดี๋ยวนี้ หน่อใหญ่ๆนี่ หน่อไม้กิมซุง
ออกจากหน่อให้น้องน้อย
หน่อเดียว
หน่อนี่ค่ะน้อยแห้งพี่น้องหน่อนี่เนาะ
ไปบัดนี้เฮาสิมาขุดแถวนี้ไว้ขายจ้ะ วางนี้ก็บ่มีหมากนะ หาพี่น้องหักมีอยู่นี่แม่เพิ่นเอามาปลูกบ่เนาะ
แม่น
กำลังเป็นก่อน้อย ต้นมะฮุ่งที่เพิ่นก็หญ้านะหญ้างำแล้วได้นี่ หญ้ากระป่งไว้ หญ้าอันนี้งัวมักกินได้หญ้านี่
ต้นไม้อันอื่นบ่มักหญ้าแต่ว่าต้นมักนัดมักหญ้า
เนาะ
แฮ่งมีหญ้าแฮ่งงาม มันมักอยู่ป่า
แม่นเลย เฮาก็ปลูกอยู่ต้นมักนัดมัน จั่งใดเนาะ มันบ่งามปานใด
ยังบ่เป็นหมากพู้อยู่พู้ กอใหญ่ๆอยู่พู้ ทางหลัง โซน
โอ้หน่อไม้เฮาออกบ่ลุง
ออกอยู่
โอ้พี่น้องหน่อใหญ่อีกหม่องนี้จ้ะ หน่อไม้เฮา
แฮ่งฝนตกแฮ่งหน่อใหญ่เดะ
แม่น
หน่อใหญ่ๆเลย ตัวนี้ก็ออก ตัวนี้กำลังออกตัวนี้ กำลังปะลุปะลอเลยนี่ เราเอาอันขี้งัวเนาะมาใส่ตอนนะ เราก็ยังสิซื้อมาอีก ซื้อซอยเพิ่นเอามาใส่อันกอหน่อไม้ให้มัน ออกหน่อขาว
ไปบ่ไป
อันนี้ก็ต้นหมากมี่เราเนาะพี่น้อง ขนุน
สาวสุกสิเอาต้นนี้เนาะลงไปใส่เนาะ แม่เพิ่นว่าบ่ตัดออกหลายก็ได้มันกำลังป่งพี่น้องเอ้ยก็เลยจ่งไว้ประมาณนี้เลยเนาะ ให้เพิ่นป่งขึ้นเลยซะ เฮาตัดแต่ก้านเพิ่นออก
ไผที่ตัดต้นกล้วยตานีแล้วบ่ถอนยอด ถือว่าเป็นยา
ฮะ
ตัดต้นกล้วยตานีแล้วบ่ถอนยอด
มันถอนยอดเป็นหยังก็
เป็นยา
เป็นยา นี่พี่น้องเอาลงไปพอดีเลย
แต่ส่วนหลายบ่ค่อยมีดอก
กล้วยทานีบ่ได้เฮาปลูกนี่ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นกล้วยตานีฝั่งลาวเอิ้นกล้วยทานี
แม่นบ่ ม่วนกล้วยน้ำบ่
ก็คือกล้วยที่อันเฮามักเอาไปตำกินส้มเนาะ
ม่วนกล้วยน้ำบ่
แม่นบ่กล้วยน้ำเออกล้วยน้ำอันนี้เนาะขุดเอาเฮือนป้า กล้วยตานีอันตัวน้อยพี่เนาะ ตัวน้อยกับตัวใดเนาะตัวใหญ่นี่ก็แม่นบ่
แม่นบ่แม่นแหละ
คือว่าเฮาเอามีแต่กล้วยตานีแม่นบ่
มีกล้วยน้ำนำ
กล้วยน้ำนำเนาะหน่อยหนึ่ง
กล้วยงาวเด้ซะ
กล้วยงาว
หน่อหนึ่ง
กล้วยงาวก็คือกล้วยหน่วยใหญ่ๆนะพี่น้องเพิ่นขาย หน่วยใหญ่ๆใหญ่ๆยาวๆ
สุกเขียว
แม่น หากสาวสุกบ่ค่อยมักเดะกล้วยงาวสาวสุกมักกล้วยน้ำหลายกว่า กล้วยน้ำมันแซ่บ วิตามินหลายกว่าอีก แล้วแล้วพี่น้องต้นนี้ <coughs> ซุกเข้าไปข้างในอีกก่อน น้องบ่มีอันหยังบ่พักนี่
บ่ ต้นบักนัด
โอ้นี่เด้พี่น้องต้นมังนัด เด้ต้นมังนัดเนาะนี่ นี่ นี่ หญ้างามปลูกว่างนี้แหละป๊าดก่อนี่ก็พอแล้วพี่น้อง โอ้ตุ๊ สองหน่อใหญ่เลยนี่ หน่อเดียวนี่แกงกินบ่ได้เบิดเด้นี่เฮือนเฮานี่ หน่อใหญ่แห้งนี่ สองหน่อ เก็บปลูกต่อก่อน อันนี้ก็ปลูกปีกายนี่พี่น้องหาก็เป็นหน่อเดียวเนาะยังพันแตกก่อ ปลูกหม่องนี้ก็ ต้นอย่างนี้ ต้นเดียว ปลูกใกล้แคมหนองสะนี่แหละพี่น้องเลย ต้นกล้วยเพิ่นเป็นหมากตลอดปีเลยเนาะเพิ่นสุ่ม ยามนี้ค่ะพี่น้องเป็นยามที่ว่าแจ้งไวเนาะตะเวนขึ้นไว6 โมงนี่แม่นแดดออกเลย ดินเหนียวเหนียว เอาหน่อใหญ่นะมาลงขุมนี่ มื้อนั้นเนาะพี่น้อง FC เพิ่น เห็นสาวสุขถ่ายคลิปอันใส่เสื้อสีบัวเนาะเพิ่นว่าสีบัวแป๊ดเลยเพิ่นว่าเนาะ สาวสุขคัดเอามาจากเครื่องที่อัน หลวงพ่อและพระอาจารย์เพิ่นฝากมานั่นแหละสาวสุขกำลังแบบว่าพับเครื่องเตรียมสิมัดเนาะกับแม่เห็นสีบัวแวบๆตามตาเนาะสาวสุขเพิ่นมักสาวสุขก็เลยเอาเลยเนาะพี่น้อง ยังใหม่ๆงามๆอยู่เนาะ พอดีได้ใส่เลย ใส่เฮ็ดเวียกเฮ็ดการ ยามไร่ยามนาเฮาเนาะ เอาต้นใหญ่นี่เลย เอ้ย ตัวนี้กากำลังป่งยอดพี่น้อง แม่เพิ่นว่าบ่ต้องตัดให้ขึ้นอีกตัวนี้ก็ได้ ปกติเราสิตัดครึ่งหนึ่งนี่เนาะ อันนี้จะกล้วยหยังแม่นบ่น้องกล้วย กล้วยงาว
หึ
ต้นนี้ใหญ่
กล้วยตานีบ่ หาไปขุดก็ยังบ่จื้อแล้วพี่น้องเอ้ย บ่จื้อว่าตัวใดกล้วยตานีตัวใดกล้วยน้ำเนาะ
สาวสุกสีดน้ำหอมที่ PFC ฝากมาพี่น้อง หอมตลอดวันเลยเด้ มันหอมแบบว่าติดทนขนาด เฮาเฮ็ดเวียกแบบว่าเมื่อยสิมีกลิ่นเหือส่ำใดก็ยังหอมเนาะหอม หอมติดทนเลย เฮ้ย พอดีบ่เนาะ นี่ พอดีพี่น้อง อันนี้บดแล้วตอน บดมาแล้ว ปลูกอ้อมหนองสระเนาะ ให้เป็นหมากหลายๆโลด ต้นมันเฮากะ เวลาเฮาตัดกินหมากเนาะ ลำต้นเฮาก็สิเอาไป ซอยให้หมูให้เป็ดให้ไก่ อนาคตต่อไปเนาะ ถ้าว่าอยู่สวนเฮามีหมากไม้หลาย เฮาอาจจะไปปลูกตูบแล้วก็เอาไปนั่งขายอยู่แคมทางเนาะ มีหยังก็เอาไปนั่งขายห้อยขาย คือเพิ่นขายเห็ดขายหอนเด้ วางนี้ พี่น้องต้นนี้ใหญ่อยู่ได้บางนัดนี่ ป้าอ้อยเฮาก็มางาม เฮาก็ยังบ่ทันได้จับงัวมาเนาะ พู้นแหละมื้อใดเพิ่นประกาศให้จับพู้นแหละเฮาจึงจับมา
แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้จับยากเดะ
เนาะแม่น
มาเอง
เที่ยวมาเอง เที่ยวมาเฮือนเอง เดี๋ยวสาวสุกสิถ่ายให้พี่น้อง FC เบิ่งเนาะว่างัวน้อยเฮาปล่อยไปนะใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะ งัวแม่ลูกอ่อนค่ะพี่น้อง แปลกตาขนาดเลยแหละ น้อง FC เพิ่นบ่ได้เห็นโดนเลยเด้
มันก็งัวอันนี้
นางโซนนางเป๊ปซี่ นางโซนลูกนางเป๊ปซี่ ใหญ่มากคือตัวอีเป๊ปซี่เลยเนาะ
อืม
ตัวนี้เราสิตัดออก
พอสิเป็นกล้วยด่างให้จากต้นเนาะ
เนาะ
จะเอาไปขาย
เอาไปขาย ปลูกอ้อมหนองยังบ่มีกล้วยด่างจากต้นเลย ປູກໝ່ອງໃດອີກເນາະນີ້ ໄປ ດຽວເຮົາຊິຂຶ້ນໄປປູກແຖວພຸ້ນໄປ.
ເອົາເປັນໜໍ່ເລີຍລະໄປ.
ເປັນໜໍ່ໄປເລີຍບໍ່? ບໍ່ຫົກບໍ່ເນາະ. ດຽວສ້ອມກ່ອນ. ເຮົາຊິເອົາໄປປູກທາງພາກພຸ້ນ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ຄູນີ້ເຕັມແລ້ວເນາະ ມີຫຼາຍແລ້ວ. ໄປບັດນີ້ ເອົາໃຫ້ນ້ອງນ້ອຍຖືອັນໜຶ່ງເນາະ ໃຫ້ມັນນ້ອງນ້ອຍ ໄປ. ປ້າ ຫຍ້າເນົ່ານີ້ແຮງງາມເດ້ນີ້. ຕົ້ນອ້ອຍເຮົາ ຫອມໆ ຄືຫອມກິ່ນເຫັດປວກ ພໍຊິເອົາເຫັດປວກເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ມາໜຶ່ງເລີຍ. ຫວ່າງນີ້ມີແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ປູກແລ້ວຫວ່າງນີ້.
ວ້າ ທາງໜ້າແຮງງາມ.
ປູກຫວ່າງນີ້ບໍ່ເນາະ. ວ້າ ພີ່ນ້ອງ ງາມຄັກ.
ຕົ້ນກ້ວຍກໍງາມບ່ອນ
ເນາະ. ຫຍ້າເນົ່າ ນ້ອງນ້ອຍຕັດຫຍ້າເນົ່າແຮງງາມ.
ໂສນກໍກິນກ້ວຍ ບໍ່ຊ່ອຍປູກ.
<laughs> ມັກກິນກ້ວຍ ບໍ່ມາຊ່ອຍເຈົ້າຂອງປູກ ນາງໂສນນີ້ກໍ
ເອົາ ກັດດຽວບັດນີ້.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ. ຕົ້ນໝາກມີ້ເຮົາກຳລັງໃຫຍ່.
ນີ້ກຳລັງເປັນໝາກ ໝາກກ້ວຍເຮົາເນາະ.
ຫົກໜ້ອຍ
ໂອ້ ເປັນປ່າເລີຍ.
ໄປ ໄປປູກໜ້ອຍ.
ຕົ້ນດອກກະຈຽວ.
ມີດອກບໍ່?
ບໍ່ ມີແຕ່ໃບ.
ໃຜມາປູກ ນ້ອງນ້ອຍບໍ່?
ແມ່
ແມ່ ໄດ້.
ຕາເວັນເນາະ.
ຕາເວັນບົດແນ່ແລ້ວ. ໄປ ໜໍ່ນີ້ຈັກຊິເປັນບໍ່ເປັນເນາະ ນ້ອງນ້ອຍ ໜໍ່ນີ້ເນາະ.
ບໍ່ມີຮອດຮາກ
ຮາກຂາດແລ້ວ ປັກຊ້ຳໄປນີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ກໍດອກກະຈຽວເດ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ອອກດອກແກ່ແລ້ວ. ຈັກເປັນບໍ່ເປັນ ປູກໄປເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນກໍເອົາເນາະ ບໍ່ເປັນກໍບໍ່ເອົາ. ຕົ້ນກ້ວຍທີ່ເຮົາມີຢູ່ ເຮົາກໍຍັງຊິຂຸດຂະຫຍາຍປູກອອກຄືກັນເນາະ.
ກ້ວຍຕານີ
ກ້ວຍຕານີ
ປາຍຫວີຫ່ຽວ
ເນາະ. ກ້ວຍຕານີ ອັນນີ້ແມ່ນບໍ່ ກ້ວຍຕານີ?
ແມ່ນ.
หน่วยแบบน้อยๆ เนาะ จักสิเป็นกินหรือบ่เนาะ ลีบๆ เนาะ ตอนนี้สาวสุขก็ปลูกแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เฮาแบบว่าอันเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เฮาก็ต้องปลูกหลายๆ แน่เนาะ เพราะว่าอันห้ำนะแพง กิโลหนึ่งนะ เป็นเงินนะ 2,000 กีบ เงินกีบนะ 2,000 กีบ เงินไทยนะ 8 บาท เกือบ 10 บาท ประมาณ 10 บาทนี่แหละพี่น้อง กิโล 2,500 เนาะ ตอนนี้เนาะ แพงพี่น้องเอ้ย แบบแต่ละเดือนเนาะ เฮาสีข้าวกินก็ประมาณสอบหนึ่ง เกือบสองสอบเนาะ ห้ำเฮาก็มันบ่กุ้มหั้นนะ เฮาก็เลยได้ปลูกกล้วยนี่แหละเสริมหลาย แล้วก็หมากมันเฮาก็เอาไว้กิน ลำต้นก็เอาไว้เกือเป็ดเกือไก่เนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุข เซโน Beauty แน่เด้อ สบายดี บาย.